ครับวันนี้ครับทีมงานคนเล่นของสูงโดยเบิ้ลบินสมิน้อง มีโอกาสได้ทดสอบเจ็ต MIRAGE ดูครับว่าจะเร็วแรงขนาดไหน
โมฟังกันตรึมบอกหนึ่งร้องทำนองสกา โมเดินเนียงนาเต้นสกาเนอเนอเนียงเนอเมื่อบองยิงยงยอดบัวงามนักร้องอินเตอร์ เดอเดอเนียงเดอกงขาขาวยาวมันลงไป เดอเดอเนียงเดอกงขาขาวยาวมันลงไป โมเต้นอาหารเพลงสกาแบบกันตรึมสิง ชอบแนวสตริง แนวสกาขอมาจัดให้ สิงกันให้มันเต้นลงไปเต้นมันลงไป สิงกันแบบไม่แนวสกาเอามาฟังซอย สิงกันแบบไม่แนวสกาเอามาฟังซอย ซอยซอยนกคุมลีนกคุมลีบินข้ามปลายเตย สุมหมูกระเทยบ่หูจักนักร้องยิ่งยง พอเห็นหน้าตายคนอะไรจมูกโด่งโด่งร่างก็สูงโปร่งจมูกโด่งสบตรงฝรั่ง ซอยซอยนกเตเตนกเตเตบินข้ามปลายตาลซบไงชาวบ้านอยากให้ลูกได้ปัวฝรั่ง กันสักโดยบองจนยังอายไม่ยายเขาชังโกนภาษาฝรั่งเคยฝรั่งไม่ยายชอบใจ สงสารหนุ่มไทยมองเห็นควายยังอิจฉามัน
ลงไปได้ โอ้โหผ่าน